Galaxy Division Space Battle เปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้ว Galaxy Division Space Battle เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ สาม ในอวกาศที่ให้ผู้เล่นสวมบทนักบินยานรบพร้อมเลือกใช้ยานกว่า สี่สิบ ลำ และอาวุธ โมดูลมากกว่า หนึ่งร้อย แบบเพื่อสร้างสไตล์การเล่นของตัวเอง ทั้งยังมาพร้อมระบบอัปเกรดลึกซึ้งการดวลบอส ภารกิจ แคมเปญ การสำรวจระบบดวงดาว และโหมด PvP สุดเข้มข้น โดยผู้เล่นต้องฝึกการดริฟท์การใช้โล่จังหวะ และคอมโบโมดูล เพื่อเอาชนะศัตรูขณะที่ภารกิจรายวันรางวัลมากมาย และระบบจับคู่รวดเร็ว ช่วยให้การต่อสู้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเป้าหมายคือการ ปรับแต่งยานทดลองกลยุทธ์และพิชิตกาแล็ก ซีด้วยความสามารถของคุณเอง